สวัสดีครับ กลับมาพบกับ English Doo See นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สาม เรื่องคำกริยาหรือ verb วี อี อาร์ บี ไปกันเลยนะครับ ไม่ต้องรอ ภาษาอังกฤษนั้นจะมีคำกริยาก็เหมือนคำภาษาไทยนั่นแหละก็คือพูดถึงการแสดงหรือภาคแสดงของประโยค เช่นประโยคประโยคหนึ่งจะมีประธานกริยากรรมนะภาษาอังกฤษก็เช่นเดียวกันก็จะมีคำว่ากริยาเช่นกันก็คือ verb นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เหมือนกันกับภาษาอังกฤษกับภาษาไทยคือคำกริยาก็คือจะมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการสนทนาในภาษาอังกฤษนะครับเอ่ออะไรวะเนี่ย absent ไม่อยู่ น่าจะเป็นคำศัพท์หรือเปล่า absent ไม่อยู่ account แปลว่าคิดบัญชีนะครับ น่าจะเป็นลักษณะของหนังสือเล่มนี้คือเอาคำศัพท์มาให้ดูนะครับว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างที่เป็นพูดถึงคำกริยานะครับ ban แปลว่าห้าม bargain ต่อรองราคา แต่ถ้าเป็นผมผมจะใช้คำว่า negotiate นะครับ bark เห่า หมาเห่าเงี้ยเหรอ bath อาบน้ำ B A T H E ถ้า bathroom ก็จะแปลว่าห้องน้ำ become กลับมานะครับ beg แปลว่าอ้อนวอนขอ begin เริ่มต้น อันนี้ผมจำได้ bend ทำให้งอ beseech อ้อนวอน bet แปลว่าพนันนะครับ ในเว็บดูบอลจะเห็นบ่อย bite แปลว่ากัดนะครับ ต่อไปครับ blame แปลว่าด่า bleed เลือดออกเลือดไหล bleed bless ให้พร God bless you นี่เอง อ๋อ เนี่ยเหรอ God oh sorry B L E S S God God bless you ที่ว่าเป็นพระเจ้าทรงอวยพรอะไรนั่นน่ะเหรอ โอเค blink แปลว่ากระพริบตา boast ขี้โม้ borrow ยืม blow เป่า blow แปลว่าเป่า หรือดูดปะ ไม่รู้นะ brake แปลว่าห้ามล้อ แปลว่าหยุดรถ brake ก็คือเบรกรถ break แปลว่าแตก break break คล้ายกันนะครับ brake แปลว่าห้ามล้อ break แตก break กับ break break bring แปลว่านำมา build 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 หรือที่เขาที่เขาใช้คำว่า build ใหม่ build ใหม่ แปลว่าก่อสร้างนะครับ โอเค burn เผาไหม้ Brush brush แปลว่าระเบิด buy ซื้ออ่า call แปลว่าเรียก carry แปลว่า แบกหามหิ้วขนส่ง change เปลี่ยน chew เคี้ยว clash crash แปลว่าปะทะหรือชน อ๋อ รถชนกัน crashing clean ทำความสะอาด ทำให้สะอาด catch จับ choose แปลว่าเลือกนะครับคำมา creep แปลว่าคลาน cut ตัด climb ปีน นักปีนเขา climb close ปิด collect collect แปลว่าสะสม หรือถูกต้องหรือใช่แล้วอ่าอะไรอย่างงี้ป่ะ complain แปลว่าร้องเรียนแน่นอน อ่านี่ไงข้องใจ confuse confuse ทำให้สับสน consider แปลว่าพิจารณา consult ให้คำปรึกษา แปลว่าปรึกษานะครับ โอเค ต่อไป control ควบคุม copy แปลว่าทำสำเนาหรือลอกเลียนแบบ เขาแปลว่านับ cross แปลว่า ข้าม เช่น cross road หรือข้ามทางม้าลาย cry ร้องไห้ dance เต้นรำ dig dig แปลว่าขุด do ทำ draw แปลว่าวาดหรือเขียน dream แปลว่าฝัน Drink ดื่ม drive ขับ Decide แปลว่า make ตัดสินใจ delete แปลว่าลบ deny ปฏิเสธ access deny ใช่ไหม ที่มันมาจากคำว่า access deny A C C E S S การเข้าถึงถูกปกป้องหรือห้ามเข้า delete แปลว่าลบ อุ้ยไอ้เหี้ยผมพิมพ์ผิดที่ access deny มันอยู่ตรงนี้ นี่ access deny deposit แปลว่าฝากเงิน อ่า bank deposit นี่ไงที่เราจะเห็นอยู่ใน design แปลว่าการออกแบบ donate แปลว่าการให้บริจาค dry แห้ง eat กิน enjoy มีความสนุกสนาน explore แปลว่าสำรวจ fast fasten ทำให้แน่นเหรอ ไม่ใช่อย่างรวดเร็วเหรอ ไม่รู้ลองอ่านดูจำจำไปก่อน fire แปลว่ายิง fire แปลว่ายิงที่แปลว่าปืน หรือ fire ที่แปลว่าไฟหรือเปล่าครับ Fire ถ้าเป็นคำกริยาแปลว่ายิงใช่ไหม แต่ถ้า fry ที่เป็นคำนามน่าจะแปลว่าไฟ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ fire ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น verb แน่ๆนะครับแต่ถ้า fry ที่แปลว่าไฟน่าจะเป็นนามนะครับ fall แปลว่าร่วง feed แปลว่าป้อน feel รู้สึก fight ต่อสู้ find พบเจอค้นหา fly บิน flee หนี forget ลืม forget me not อย่าลืมฉันใช่ไหมใช่ป่าวะ forgive แปลว่าให้อภัย forgiveness โปรดอภัยให้ฉัน freeze แปลว่าแช่แข็งหรือเย็นอ่านี่ไง follow ติดตาม free แปลว่าปล่อยให้เป็นอิสระ gaze ช่องจ้องมองเพ่งดู get ได้รับ give แปลว่าให้ go ไป grave แปลว่าฝัง grind เนี่ย grind หรือ grind อ๋อนี่ไงแปลว่าบด grinder grinder เจียระไน G R I N D grind grinder ดิต้องอ่านว่า grind เดี๋ยวเรื่องตัว I ที่มันเป็นสระเนี่ยบางครั้งอ่านว่าอีบางครั้งอ่านว่า I ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลักการมันเป็นยังไงมันมีอยู่หนังสือเล่มหนึ่งที่ผมเคยเรียนแต่ผมจำไม่ได้ว่าหนังสือมันอยู่ไหนเดี๋ยวผมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวลองหาดูนะครับแล้วเดี๋ยวเอามาไว้ใน อี อี พี ถัดๆไปนะครับ Grow แปลว่าปลูก heat ร้อน help ช่วย hang แปลว่าแขวนหรือที่สไปเดอร์แมนมันพูดว่า hang on hang on มันแปลว่าเอ้ยเกาะไว้ก่อนเกาะไว้เกาะไว้ประมาณนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ have แปลว่ามี hear ได้ยิน hide ซ่อนหลบแอบอยู่ hurt ทำให้เจ็บ hop กระโดดอ้าวไม่ใช่ jump เหรอถ้าเป็นผมผมใช้คำว่า jump นะครับอาจจะเป็น English กับ British ผมไม่แน่ใจนะครับ hunt แปลว่าล่า hunting hunter อะไรต่างๆนะครับ hunting แปลว่าการล่าน่าจะเป็นคำนามส่วน hunter แปลว่าประธานก็คือเป็นบุคคล hurry เร็วๆด่วนๆไวๆรีบๆเร่งๆ imagine แปลว่าจินตนาการ introduce แปลว่าแนะนำตัว invite เชิญ jerk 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 แปลว่าอะไรวะตะกุกตะกักอะโจ๊กตลกนี่ไง jump เห็นกระโดดเห็นไหมเมื่อกี้ hop แปลว่ากระโดด jump ก็แปลว่ากระโดด keep แปลว่าเก็บเลยได้รับมา No รู้แน่นอน kick แปลว่าเตะ kiss แปลว่าจูบ knit แปลว่าถักไหมพรม knitting นี่ไง เติม ing ก็จะกลายเป็นคำนามครับเดี๋ยวไอ้อย่างอื่นเดี๋ยวว่ากันเรื่อยๆนะครับ เราอ่านตามหนังสือไปก่อนไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปสนใจอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่านไปไม่ต้องจำว่างๆไม่ต้องอ่านก็ได้เปิดดูครับ คลิปนี้สร้างมาเพื่อ คนขี้เกียจอ่านหนังสือ ถ้าคุณขี้เกียจอ่านคุณไม่ต้องอ่านนะคุณเปิดดูแม่งเลยนะครับเปิดดูเปิดฟังไป ไม่มีเวลาดูก็ฟังไปนะครับ เพราะว่าผมก็ทำคลิปนี้มาเหตุผลก็คือ ต้องการให้คนที่ไม่มีเวลาว่างอ่าน ถ้าคุณไม่มีเวลาว่างอ่านคุณก็เปิดฟังเปิดดูไปนะครับ ขอให้มันมีอินเทอร์เน็ต ขอให้มันมี YouTube ขอให้มันมีโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตหาเหวอะไรใดๆทั้งสิ้น คุณก็สามารถที่จะเปิดดูได้โดยที่ไม่ต้องพกหนังสือไปนะครับ ไม่มีเวลาว่างอ่านก็เปิดดูไปเลย launch แปลว่าหัวเราะเนี่ยคำนี้ผมสะกดจำคำศัพท์นี้ไม่ค่อยได้สักทีนะครับ laugh อ๋อ มันอ่านว่า laugh นะครับ ไม่ใช่ launch L A U G H laugh แปลว่าหัวเราะนะครับคำศัพท์เนี่ย เราไม่รู้ดิ จะคนไทยคนหาคนเหวอะไรใดๆทั้งสิ้นก็ไม่รู้ถ้ามันมีการหัวเราะผมค่อนข้างมีปัญหากับคำศัพท์คำนี้ ผมจำไม่ค่อยได้ เพราะมันมันมันมีคำที่คล้ายคลึงกันเยอะมากนะครับ เอาละจำไว้แล้วกัน L A U G H นะครับ หรือถ้าไม่ว่างจำก็จำแค่เสียงไว้ก็พอว่ามันอ่านว่า laugh lick แปลว่าเลียอ่ะใครชอบเลียนะครับ <laughs> lift แปลว่ายกให้ขึ้นนะครับ lay แปลว่าวางหรือพาด layout นะครับ เห็นไหมวางแบบอย่างเงี้ยครับ เช่นคำว่า layout อ่ะเขียนไปให้แล้วกัน layout แปลว่าเขียนแบบร่างแบบอะไรประมาณนั้น เอาอะไรเนี่ย โอ้ปากกาหลุดอีเหี้ย Layout แปลว่าร่างแบบหรือวาดแบบ leave แปลว่าทิ้งจากไปหนีไป lend แปลว่าให้ยืมนะครับ let ปล่อยให้ light แปลว่าแสงอ่าจุดไฟนี่ไง The Game of Thrones มันก็พูดว่า light on light on lose แปลว่าแพ้ lose หรือบางคนอาจจะอ่านว่า lost นะครับ แต่ว่าผมอ่านได้หมดอะคล้ายๆกัน lose แปลว่า lost lose lost lost อะไรสักอย่างนะครับ look แปลว่าดูหรือมองนะครับ love แปลว่าความรักคำศัพท์พวกนี้น่าจะเป็นคำกริยาทั้งหมดนะครับ measure แปลว่าการวัด measurement เนี่ยการวัดเนี่ยนะครับ measure แปลว่าวัดนะครับ วัดหมายถึงวัดนี้ไม่ใช่วัด temple นะครับ วัดขนาดวัดเช่น วัดความใหญ่ความยาว ความตื้นความลึก อะไรพวกนี้นะครับ melt แปลว่าทำให้หลอมเหลวปะอ๋อ นี่ไงหลอมละลาย mess mess แปลว่าคล้ายๆตะแกรงอ่าไม่ใช่เว้ย mess ตัวนี้แปลว่าทำให้ยุ่งเหยิง Mix ผสมอ่าผสมปรุงเอามาปนกันเอามารวมกัน make แปลว่าการทำนะครับการผลิตขึ้นการทำขึ้น mean mean แปลว่าน่าจะเป็นความหมายอ่าหมายความว่านี่ไง Do you mean what เนี่ยหมายถึงว่าแปลว่าอะไรว่า Do you mean what ที่เห็นเขาพูดกันนะครับ แปลว่าอะไรวะ Do you mean what มันพูดอะไรวะ แปลว่าอะไรว่าอะไรประมาณนี้นะนะ แต่ผมโดยความหมายนะ เทนถูกไม่ถูกไม่รู้ แต่ว่าที่ผมเคยเห็นเขาคุยกันหรือเขาพูดกันหรือในหนังมันพูดกัน Do you mean what หรือบางครั้งบางทีผมก็ถาม คนรู้จักผมเวลาที่ผมฟังเขาไม่เข้าใจ ผมก็ถามเขาไปว่า do you mean what ไม่รู้อะถูกผิดไม่รู้แต่คนที่เขาฟังคำศัพท์นี้เขาแปลออกว่าผมไม่เข้าใจที่ในสิ่งที่เขาพูดนะครับ meet แปลว่าการพบเจอ mistake ผิดพลาด I'm a mistake เนี่ยผมทำผิดพลาดบ่อย always mistake misunderstand ผมเข้าใจผิดบางครั้งผมก็จะใช้คำว่า wrong understand ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ misunderstand น่าจะถูกกว่านะครับ แต่บางทีอ่ะ sometimes ผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมก็ใช้คำว่า wrong understand เพราะว่าผมเข้าใจว่าคำว่า wrong แปลว่าผิดพลาดนะครับ wrong understand แปลว่าเข้าใจผิดพลาด misunderstand นะครับ แปลว่าเข้าใจผิดนะครับ mistake แปลว่าทำให้ผิดพลาด โอ้ วันนี้ได้คำศัพท์เยอะเลยเว้ย Mow อะไรวะเนี่ย Mow แปลว่าตัดหญ้า move แปลว่าเคลื่อนที่เคลื่อนย้าย move on go on นะครับ move on ได้แล้วนะพวกมึงอะไรประมาณนี้ป่ะนะครับ move on nip หยิกอ่า knot สับพงกพงกหัว note นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไอ้ไอ้อย่างเงี้ยผมในในในมุมมองผมนะคำว่า nip กับคำว่า note เนี่ยคำศัพท์ยากดูมันสั้นๆนะแต่ผมขี้เกียจจำนะครับ อะไรที่มันเป็นคำศัพท์ยากๆลึกๆเยอะๆผมก็ขี้เกียจจำเอาหลักๆก็พอเนี่ยอย่างคำว่า move ผมใช้ อย่างคำว่า note เนี่ยผมใช้นะครับ note ที่แปลว่าจดบันทึก open เปิดเนี่ย order สั่งเนี่ยพวกนี้ผมใช้นะครับ pee อ่ะปวดฉี่อ่ะอาจจะใช้ก็ได้ไม่รู้ใช้ หรือบางครั้งอย่างถ้าผมจำคำว่า pee ไม่ได้ผมจะ I'm going to toilet I wanna go to toilet อ่ะเนี่ยประมาณเนี้ยถ้าผมถ้าผมจำคำศัพท์คำว่าปวดฉี่ไม่ได้อย่างเงี้ยครับ phone โทรศัพท์นะครับ put วาง โอเค ไปกันต่อ โอ้ เยอะเว้ยวันนี้คำศัพท์ เอ่อ ต่อกันเลย pay แปลว่าน่าจะแปลว่าจ่าย นี่ไง จ่ายเงิน quit ลาออก หยุด เลิกออก play เล่น practice แปลว่าทำแบบฝึกหัดหรือการฝึกฝนนี่ไง โอเค ใช่จริงๆเลยเอ๊ะปากกาเป็นอะไรวะเฮ้ย กาวมันไม่อยู่เหรอมันมันเป็นแบบเปลี่ยนไส้ได้นี่ predict คำนี้ไม่คุ้นเคย อ๋อ predict แปลว่าการทำนาย เอาหมอดูดวงนะครับ practice แปลว่าทำแบบฝึกหัดเป็นว่าฝึกฝน prepare การจัดเตรียม นี่ไงจัดเตรียมการเตรียม prepare โปรเจกต์ผมมันชื่อ Preparation Activated Carbon อะไรสักอย่างตอนที่ผมทำโปรเจกต์เนี่ยผมก็นั่งเถียงกันคำว่า prepare prepare กับ prepare บางคนอ่าน prepare บางคนอ่าน prepare นะครับ แต่ว่าเห็นคำนี้ก็แปลว่า prepare present แปลว่าการนำเสนอ present การแปลว่านำเสนอหรือแสดงให้เห็น promise สัญญา pull ดึงนะครับภูกระดึงภูกระดึงจำที่ผมจำนะ เห็นตอนเป็นเด็กๆนะภูกระดึงอ่าถ้าใครใครกลัวว่าจะจำคำศัพท์นี้ไม่ได้ ใครเคยไปเที่ยวภูกระดึงจำไว้ พุดกระดัน พุดกระดันหรือตอกนี่ไงโอ้พันช่วยอันนี้ฮะภูกระดึง พุดกระดัน หรือผลัก อะไรประมาณนั้นนะครับ punch แปลว่าต่อย เออ นี่ไง อันนี้มันอ่านว่า punch นะครับ จริงๆ เนี่ย ไอชอช้างตัวเนี้ย มันมีจุดอยู่ข้างล่าง มันเหมือนไม้ยมกนะครับ punish แปลว่าลงโทษ The Punisher ใครได้ดูหนังเรื่องนี้ไหมนะครับลงโทษ The Punisher มันมากครับเรื่องเรื่องนี้ไปหาดูถ้าใครมีเวลาว่างนะครับ แต่เป็นหนังเก่ามากนะครับ หลายสิบปีแล้วน่าจะเกิน ยี่สิบ ปี โคตรมัน ต่อไปนี่ไง push กระดันนี่ไงภูกระดึงพุดกระดันอ่ะจำไว้เห็นไหมครับภูกระดึงภูกระดึงพุดกระดัน Queue ก็คือเข้าแถวนะครับ rain ฝนตก read แปลว่าอ่าน ring แปลว่าสั่นหรือสั่นกระดิ่งนี่ครับ rise แปลว่าขึ้นนะครับ sunrise and sunset นี่เห็นไหมครับ sunrise sunset sunrise แปลว่าขึ้น sunset แปลว่าลงนะครับ sunrise sunset แปลว่าพระอาทิตย์ขึ้น sunrise sunset เห็นไหมครับพระอาทิตย์ขึ้นลงเราได้คำศัพท์นี้ละ repair แปลว่าซ่อมแซม repair แปลว่าการปรับปรุงการซ่อมแซม rescue น่าจะแปลว่าช่วยเหลือป่ะ อ่า นี่ไง ช่วยเหลือช่วยชีวิต rescue โอ้อันนี้ยาก scratch เกาหรือขีดข่วน Scrawl scrawl แปลว่าการเขียนแบบแบบแบบลายมือสกปรกไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะครับเป็นคำศัพท์ที่ยากคำศัพท์ที่น่าสนใจวันนี้มีมี rescue มี repair มี rise อ่า rise ใช้กับ sun หรือ sunset นะครับ ring สั่น read อ่าน rain ฝน queue เข้าคิว push กระดัน pull กระดึง push กระดันนะครับโอเคอ่ะคำศัพท์นี้เจอบ่อยอยู่แล้วนะครับ service นะครับให้บริการหรือการบริการ share แปลว่าการแบ่งปันหรือการให้ shut แปลว่าตะโกนอ่า shut แปลว่าตะโกน แล้วถ้าเป็น shut up แปลว่าอะไร แปลว่าหุบปาก ส่วน shut down เราจะเห็นในไหน ปิดคอม นี่ที่ผมรู้นะ shut up กับ shut down งงไหม shut up แปลว่าหุบปาก shut down แปลว่าปิดคอม shut the fuck up แปลว่าเงียบปากไปเลยสัตว์อะไรประมาณนั้นนะครับ คลิปกูจะโดนแบนแล้วเปล่าช่างแม่งไม่สนนะครับ sigh แปลว่าถอนหายใจ โอ้อันนี้คำศัพท์นี้มันไปพ้องกับคำอื่นนะ ถ้าผมก็จะไม่ผิดนะครับไม่อาจจะไม่ต้องซีเรียสเท่าไหร่นะครับ set แปลว่าการ set เนี่ยมันแปลว่าการจัดอ้อนี่ไงจัดตั้ง คล้ายๆการ set up setting อะไรเงี้ยครับคล้ายๆเหมือนเหมือนกำลังจะทำคล้ายๆจะจัดบ้านจะจัดห้องอะไรเงี้ยอ่า set up setting อย่างเงี้ยครับอยู่ในโทรศัพท์เราก็จะเห็นนะครับมีคำว่า setting หรือการคล้ายๆการตั้งค่าอะไรเงี้ยครับนี่ไง shut แปลว่าปิด โอ้ shout เว้ยเมื่อกี้นี่ shout แปลว่าตะโกนมีตัว O เห็นไหมมันจะคล้ายๆกันเห็นไหมคำว่า shut กับคำว่า shout เนี่ยงงเลยไหมนะ shut แปลว่าปิดนี่ไง shut up shut up มันจะอยู่นี่ครับ แล้วก็ shut down เห็นไหมผมก็จำผิดครับ ผมไม่ได้จำหรอกหลักๆก็เน้นฟังเสียง shut up แปลว่าหุบปาก shut down แปลว่าปิดคอมตามที่ผมรู้เนี่ยนะ ปิดคอม อะไรประมาณนั้น spell แปลว่า spelling please spelling สะกดคำให้หน่อย spell spell อ่านี่ควรจำนะครับสำคัญ ถ้าสมมุติว่าเวลาฟังอย่างเช่นคำว่า shut กับคำว่า short เนี่ย หรือคำว่า fry h o u t กับ h h u t หรือคำว่า F I R E ป่ะ แล้วก็ F L Y อย่างเงี้ยเสียงมันคล้ายกัน บางครั้งบางทีเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากเนี่ย เราจะเจอปัญหาว่า เฮ้ย มึงพูดว่าอะไรว่าระหว่างว่าไฟที่แปลว่าไฟหรือแสงกับคำว่า fly ที่แปลว่าบิน หรือ shut ที่แปลว่าตะโกนกับ shut up ที่แปลว่าหุบปากอะไรพวกนี้ คุณถามเขาได้ว่า please spelling P L E A S E please spelling เนี่ยไม่รู้นะผมจะผมจะ พูดอย่างนี้อยู่บ่อยๆเวลาที่ผมฟังเขาพูดแล้วผมไม่เข้าใจว่ามันแปลว่าอะไรนะครับผมจะใช้คำว่า please spell นะครับสะกดคำให้หน่อยนะครับ เขาก็จะบอกมาเลยว่า fly f l y off f I R E อะไรพวกนี้ อะไรพวกนี้นะครับคำนี้อ่าโอเคเนี่ยอยากให้จำคำนี้นะครับผมจำได้แน่นอนคำนี้เพราะว่าเวลาผมมีปัญหาเวลาผมฟังเขาไม่เข้าใจผมก็จะบอกว่า please spelling นะ please slowly slowly แปลว่าพูดช้าๆหน่อยผมฟังไม่ทัน นะ please spelling สะกดคำให้หน่อยนะครับคำศัพท์นั้นแปลว่าอะไร split อืมไม่ซีเรียสโอ้มันแปลว่าผ่าหั่นแยกฉีก ครับ say แปลว่าพูดอันนี้ ใครอยากจะฝึกภาษาอังกฤษต้องใช้คำนี้ให้ได้อยู่แล้ว sell ขาย send แปลว่าส่งนะครับใช้บ่อยๆเดี๋ยวมันก็จะได้เองไอ้พวกนี้นะครับไอ้ที่สำคัญวันนี้นะครับที่หนึ่งเจอคำศัพท์สำคัญ spell นะครับจำคำนี้ให้ได้ S P E L L spelling spell spelling please spell for me I don't understand สะกดให้หน่อยผมฟังไม่รู้เรื่องอผมไม่เข้าใจ shine แปลว่าส่องแสง shoot แปลว่ายิงเห็นไหมเมื่อเขียนว่ายิง fire ก็แปลว่ายิง shoot ก็แปลว่ายิงนะครับไม่รู้นะอันไหน British อันไหน English อันไหน British อันไหนอเมริกัน นะครับ แต่ว่า shoot ก็แปลว่ายิง fire ก็แปลว่ายิงเหมือนกันนะครับ sit แปลว่านั่ง sleep แปลว่าหลับ slide แปลว่า ทำให้มันถลายออกไป smell ได้กลิ่น could you smell that ได้กลิ่นไหม นะครับกลิ่นดีกลิ่นไม่ดี good smell bad smell speed speed นะครับ speed เร่งความเร็วนะครับอันนี้คุณเจอบ่อยอยู่แล้วไม่ต้องไปจำนะครับเดี๋ยวคุณก็ใช้บ่อยๆเจอบ่อยทุกคนก็เจอเอง spend แปลว่าใช้จ่ายนะครับ how do you, how many you spending a month นะครับคุณค่าใช้จ่ายของคุณต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ spin แปลว่าหมุนนะครับปั่นหรือว่าทำให้มันเกิดความเร็วรอบสูงๆเช่น เอ่อปั่นแปะอย่างนี้บอกว่า <laughs> ไม่รู้นะ หยอกหยอกเอ่อ spit แปลว่าถ่มน้ำลายนะครับอันนี้คำศัพท์แสลงนะครับไม่เป็นไรไม่ซีเรียสอ่าโอเคคำศัพท์ที่น่าสนใจในหน้านี้คำว่า shoot และการแปลว่ายิงนะครับ กับ sleep wanna go sleep shoot อ่าจะได้ไม่สับสนนะครับ โอ้ยี่สิบกว่านาทีไว้คลิปนี้นะในคำว่า verb stand แปลว่ายืน sting แมลงกัดต่อย sweep sweep แปลว่าปัดกวาด see แปลว่าดูหรือมอง shake เขย่า show แปลว่าทำให้ดูหน่อยแสดงให้เห็นหน่อยอ่าหรือ present เห็นไหม คล้ายๆกับคำว่า present นะครับ sing แปลว่าร้องเพลง speak พูด อ่ะหรือบางคนก็อาจจะใช้คำว่า talk นะครับความหมายเดียวกัน steal แปลว่าขี้ขโมย swell แปลว่าบวม swim แปลว่าว่ายน้ำ Signal แปลว่าการให้สัญญาณ ส่งสัญญาณให้หน่อย ส่ง signal ให้หน่อย skip แปลว่าข้ามไป ข้ามนะครับ แปลว่ากระโดดคล้ายๆแบบ แบบเปิดหน้านี้แล้วไม่อยากอ่านหน้านี้ก็ไปหน้าอื่นก็ skip อะไรเงี้ยครับ slip แปลว่าลื่นนะครับ The Gerrard slip เนี่ยคำศัพท์ที่ผมจำได้แม่งตั้งแต่ปีนั้นกำลังจะได้แชมป์อยู่แล้วเฮียแม่งพี่เจิดกูสลิปดอกเดียวเรียบร้อยเสียแชมป์เลย แต้มร่วงเลย ถ้าจำไม่ผิดแม่งเอ็มบ้าบายิงอีเวนโดนล้อจนถึงทุกวันนี้นะครับ เจอราร์ด slip คำศัพท์นี้ผมจำได้แน่นอนนะครับ smile แปลว่ายิ้ม snap งับ sneeze จาม snore กรน surprise ทำให้ตกใจหรือทำให้ช็อกสั้นช็อกเล็กๆนะครับ surprise ถ้าอยากรู้ใครอยากรู้คำว่า surprise คำศัพท์ไหนพูดชัดมากไปดูหนังเรื่องอะไรนะ ที่ไอ้ซันนี่มันแสดงอยู่ช่องเก้าอ่ะเอ่อน้ำตากามเทพมั้งที่คุณชายชาวีอ่ะมัน surprise มานะครับ start แปลว่าเริ่มต้น stop นะครับ stretch stretch แปลว่า stretch เอ้ยแปลว่าเหยียดเว้ยไม่เป็นไร อันนี้คำศัพท์นี้มันจะไปพ้องกับคำอื่นอีกเยอะมากนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมาก stretch แปลว่าเหยียด study แปลว่าเรียน อ่า โอเค คนละ swallow แปลว่ากลืน type แปลว่าพิมพ์ นี่ไง talk แปลว่าพูดเห็นไหมครับ กับ speak พูดเหมือนกัน toast แปลว่าปิ้งย่าง ผมใช้คำว่า grill นะครับ ถ้าบอกว่ามันแปลปิ้งย่างอังไฟเนี่ยนะ ผมจะใช้คำว่า grill ผมจะจำคำนี้ไม่ได้ ผมใช้คำว่า grill teach สอน tell พูดบอกเล่า อ่ะ คล้ายๆกันนะครับ please tell me please talk to me please speak to me นะครับ คล้ายๆกันนะครับ talk ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ speak คล้ายๆกัน เห็นไหมคำว่าพูดเนี่ย เห็นไหมได้ได้คำศัพท์สามคำแล้ว untie แก้เชือก use แปลว่าใช้ wait แปลว่ารอก่อนรอแป๊บรอแป๊บอ่ะคำว่า walk เดิน want wash แปลว่าล้าง write แปลว่าเขียน อะไรเนี่ย อ่าน โอ้โห แม่งอ่านยากใช่ไหม yawn หาว โอเค จบ เนื้อเรื่องหรือเนื้อหาของคำว่า verb นะครับ วันนี้เราได้คำศัพท์เยอะเลยนะครับผม ไม่ต้องไปท่องจำนะครับ เปิดมันดูเรื่อยๆนะครับ ว่างก็เปิดดูนะครับ เจอคำศัพท์ไหนใน ใช้ในชีวิตประจำวันมีเวลาว่างก็ดูแล้วก็เอายุคนี้มันดีตรงที่โทรศัพท์แม่ง เอาโทรศัพท์ไปสแกนแล้วก็แปลได้เลย ไม่ต้องพก dictionary เหมือนสมัยที่ผมแม่งผมแม่งมี dictionary เล่มเล็กก็มี dictionary เล่มใหญ่ ผมถึงขั้นว่าแม่งต้องเก็บเงินซื้อ ซื้อไอเนี่ยไอวะ ดิก เขาเรียกอะไร talking dict อ่ะเออ talking dict อ่ะซึ่ง ซึ่งมันจะเป็นเครื่องมือแปลภาษาดิจิตอลนะซึ่งแม่งซื้อมาก็ไม่ได้ใช้หายอะไรมากมายนะครับแม่งเสียเงินมาเปล่าตอนตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดอ่ะพันห้ามันโคตรแพงเลยครับ ค่าเช่าห้องผมทั้งเดือนอ่ะพันห้าตอนนั้นอ่ะผมเก็บเงินอ่ะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะครับ จบเนื้อหาเรื่อง verb หรือคำกริยานะครับ หลักการทำงานของคำว่า verb เหมือนภาษาไทยนะครับ จะอยู่หลังประธานนะครับ เดี๋ยวไอ้พวกกริยาช่วยกริยาเปลี่ยนรูปกริยา เติม s ไม่เติม s เดี๋ยวค่อยไปดูเนื้อหาต่อนะครับ วันนี้เราได้ คำว่ากริยาแล้วก็ได้คำศัพท์ของ verb ต่างๆแล้วโอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ